Subaru Forester นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ตัวนี้ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐาน ห้าสิบ มิลลากเรือได้เจ็ตสกีได้บิ๊กไบค์ได้นะครับ ตัว ball mount นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานตัวนี้นะครับ จะไม่ยื่นออกนอกตัวรถนะครับ ชุดปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กไฟเจ็ด pin ติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟไฟรีไฟฟ้ามาติดหมดนะครับ ซ่อนอยู่ในตัวสเกิร์ตทั้งหมดนะครับ ชุดคาน มีตัวตับเกียวด้านล่างนะครับ กัน ball mount ฟอนมีสปริงกันคายนะครับ กันหัวบอลหมุน โอเค เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมครับ